สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เนาะจ้ะเนาะทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะ มื้อนี้ก็นำแนวทางมัดรวมสีลาวเนาะจ้ะของวันที่ 15 มาแบ่งปันเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ะผลวันที่ 14ลาวสตาร์ผลที่ออก 701 กับ 44 01 เข้าตารางวันเนาะจ้ะ01 ส่วน 44 ไม่มีกระหลุดเนาะ ลาว VIP 874 กับ 68 หลุดเนาะจ้ะส่วน 68กะ เข้าตัวเด่น 6 วิ่งหลุดแต่ตัวจอเฮาบ่มีเนาะ ลาวสตาร์ VIP 557 557 เข้าเด่น 5 วิ่งรูด ตัวเจาะบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไป 85ก็เข้าเด่น 5 วิ่งรูด หลุดอีกเนาะจ้ะตัวเจาะบ่มีเนาะลาวสตาร์ VIP 977ก็หลุดเนาะจ้ะ19 19 เข้าตารางวันเนาะจ้ะเนาะ รอบนี้ก็เข้าแต่เด่นหา6วิ่งรูดเนาะจ้ะถ้ารูดหาก็มาในรอบลาวสตาร์ VIP เนาะหา7กับ8หาบนล่างเนาะจ้ะถ้ารูด6เนาะจ้ะรูด6มาลาว VIP 68เนาะจ้ะส่วนในตารางวันมา2คู่เนาะมา01ในรอบลาวสตาร์แล้วก็มาลาวสามัคคี19เนาะจ้ะเข้าแต่ตารางวันเนาะจ้ะในรอบนี้ก็กราบขอโทษขออภัยตัวจอบ่มาแต่วิ่งรูดก็มาอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอาก็มาลุ้นต่อตามต่อเลยจ้า แนวทางมีเขามีหลุดนะจ้าพี่น้องจ้าปะปนกันไปเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเนาะจ้าบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เลยเนาะวันที่15ลาวสตาร์ให้เด่นที่05วิ่งรูด ตารางวันมี2มี3มี8มี7จับ2ตัว3ตัวได้เลยเนาะจ้าในรอบที่แล้วก็แตกไป2คู่เนาะ รอบนี้ก็เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบ ส่วนตัวจอก็จะมี02 03 05 07 52 53 55 59ไปกลับน้ำเด้อจ้า2ตัว ส่วนตัวเน้น02 05 52 55 5กับ9นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามาคู่นี้ก็ลองกลับหัวกลับหางได้เนาะวิเคราะห์เอาเนาะจ้ามักชอบตัวใดแคปใดจดใดเนาะนำไปเป็นแนวทางได้เลยจ้าส่วนตัวเด่นกับในตารางวันนี้สามารถจับไปใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เนาะมีคู่ใดมักคู่ใดชอบก็ลองวิเคราะห์เอาเนาะจ้าพี่น้องจ้าทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าเนาะ ค่ะก่อนที่จะออกไปเนาะจ้าก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดลงให้เนาะขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ